โอ๊ตเป็นอะไร
เปล่าครับ ผมน่าจะตื่นเต้นไปหน่อย
ฉันฝากดูแลน้องสาวด้วยนะ
ครับครับ เดี๋ยวผมจะดูแลน้องสาวพี่เป็นอย่างดีเลย
เวลานี้ก็ขอให้เจ้าบ่าวจูบเจ้าสาวได้เลยนะครับ
จูบเลย
จูบเลย
จูบเลย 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 อุ้ย
ยิ้ม ฉันยินดีด้วยนะ ในที่สุดแกก็เป็นฝั่งเป็นฝาสักที
ต่อไปก็ไม่เหงาแล้วอะสิ
ฉันขอบคุณพวกเธอสองคนมากเลยนะ ที่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันมาโดยตลอดเลย
มากอดมา
ลำดับต่อไปขอเชิญเจ้าบ่าวพาเจ้าสาวเข้าสู่เรือนหอได้เลยครับ
ไปเลย